ไปกันทุกคน
ถีบแม่งเลยนี่ลงกับคนอื่นไม่ลงกับซอมบี้แท้
ไว้
อะไรเล่นมุกอะไรลุงเล่นมุกอะไรเล่นมุกอะไร
เต็มเลย
เล่นมุกอะไรนี่
เอาทุกคนอยู่ไหนกันหมดอะ
เออนอน
เอาเรียบร้อย
ผมอยู่ข้างล่างผมอยู่ข้างล่าง
เรียบร้อย แอสลบ
เออล้มเหมือนกัน
เอ้า
นี่เราคุยกับไอ้นี่เฮ้ยลุงหนวด
เฮ้ย
อะไรเหรอ
เฮ้ยเล็กคาราบาว <laughs> ไม่ใช่
อ้าวทุกคนไปไหนกันนะ
สวัสดีลุง
มันไม่โหลดเลยนะ
ผัดไข่อะ
นี่ไง
ผัดไข่อะ
นี่
เหลือคนนึง
นี่ไงเข้านี่เข้านี่
ผมต้องคุยกับใครวะ
คุย คุยข้างในไม่ใช่เลย
คุยกับ
คุยกับใครอะข้างใน นี่ไงต้องคุยกับไอ้นี่ทาริกเนี่ย
ข้างใน
เออเราไปคุยกับใครวะ
คุยกับข้างใน
นั่นแหละดิ
<laughs> คุยผิดคน
เออทอยส่งมาทอยเหรอพระเจ้าช่วย กังวลไปแล้วเนี่ยว่า เธอคนนี้ไม่มีใครดูแลเขาเลย เขาเป็นแค่เด็กนะขนาดมันมาที่นี่ แต่ว่า ทอยบอกว่าจะส่งคนมาช่วยไม่ใช่เหรอ ฉันต้องไปที่ museum อะ museum เลยนะ แต่ทอยบอกว่าทุกคนจะมาช่วยพวกเราอะเธอสัญญาแล้วโอเคก็ได้ งั้นบอกว่าไป museum ไง บางทีอาจจะช่วยนายได้เข้าใจไหม ไลท์มัน ยึด museum ไปแล้วไม่รู้ทำไง
Now, Troy said you used to be the curator, and that if anybody would know a way in, it'd be you, so how do I do it?
เขารู้ว่านาย รู้ก็เลยมาถาม ต้องการ ไม่
Too bad.
เยี่ยหน่อย ทางเข้ามันอยู่ในแหละ Emerald Port คืออะไรอะ
สระน้ำ
แต่นายต้องดำน้ำลงไป
Isn't definitely,
สระน้ำมรกต
เฮ้ย
แต่น้ำ
เออ มรกต
มรกตมณีจ่าย
ใช่
เดี๋ยวมันบอกว่าเราต้องว่ายน้ำ เข้าไป
อ่ะข่าวเตรียมนะ
เตรียมเลย
ทูจ้า
เราจะไปทูจ้ามันทำไมอะ
<laughs> เอาไว้น้ำไง
อ๋อ เฮ้ย
อ้าว
จ้า
มันเป็นอะไร
อีดอกโอ้ยมันหลบได้ด้วย อีดอก <laughs> ตำศพตำศพ
คือแม่ง ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมึงลงมาจากไหน
ทีหัวมันทีหัวมัน
สับ
นี่ข่าวมึงอ่านมายุ่งกับน้องฉัน
เดี๋ยวข่าวบางอ่านมายุ่งกับน้องฉัน
ข่าว
ผมไปทำอะไรน้องพี่
ทำไมวะ
เออ นี่มึงอ่านมายุ่งกับน้องข่าวฉันเออ
ต้องบอกว่าอย่ามายุ่งกับ น้องเขาฉัน แม่งไอ้เหี้ยยิ่งพูดยิ่งงงว่าเอาไปว่าอย่ามายุ่งกับผมแค่นั้นเลย
เออใช่ แกมแกมมาผิดแปลกนิดนึง
โอ้ยลงน้ำตาฟ้าฟาง
ใช่ใช่แอร์ดรอป
โอ้ยโอ้โห
อุ้ยโอ้โหโดนใครโจมตีอ่ะ
อุ้ยตัวเยอะ
ตัวเหี้ยอะไรน่ะ
ตัวใหญ่
ฟาดเป็น ฟาดเป็นร้อยเลย
เฮ้ย โอ้ยเดอะฮัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่นี่ไอ้อ้วกไอ้อ้วกไอ้อ้วก
เอา
ตายตายตายละ
มีเขียวเดอะฮักด้วยข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้
ข้างหลังโอ
เฮ้ยเดอะฮักว่ะ
้ย
ใช่
ใช่ใช่ใช่เอ็นอะไรติดอะไรเนี่ย
ตัวมันเขียว
ตบโคตรแรง้
โอ
เอาอะไรเนี่ย อะไร
อืม
ช่วยมึงด้วย
นี่
ด้วยช่วยมึงด้วยจะตาย
ใครมีปืนบ้างอุ้ยอุ้ยอุ้ย่
นี
เออล้ม
ทำไมมึงตายยากตายเย็นอย่างงี้วะเนี่ย
โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผีมันดุเกินไป
จะตายเอ้าตายตาย
ลุกปุ๊บตายปั๊บอะเคยเห็นปะ
โอ้ย
อืม
เอ้าโอ้โหมันตบคนรวย
เอ้ยเอ้ยกูซ่อมอาวุธอยู่ โอ้ย
หญิง หญิง
โอ้ยโอ้ย พ่อเป็นไมค์ไทสันหรือไงวะ
ฮักนู คันโซ ริวเจโอเคโอคุเร่
เอ้ย อย่าอย่ากูจะช่วยพี่กู
ใช่
เฮ้ยพี่กูตาย
ตายละบายละ
อุ้ยออกกูตายตามพี่กูเลย
กูผู้เฝ้า airdrop
เฮ้ยผีข้างหลังมันตามมาไงวะเนี่ย
เอาโอ้โอ้ล้ม <laughs> ช่วยคนอื่นเยอะครับล้ม
เอาบีบ็อกบีบ็อก
ล้มมั่ง
ขาวยิงให้หน่อยขวามือ ข้างหลัง
เดอะฮัก เดอะฮักโอ้ย
ตาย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  เฮ้ย The Hulk
เฉียบ
The Hulk ตาย The Hulk ตายไปต่อดีกว่า
ฮิว โอ้ไปฮิวไป
อะไรเราต้องดำน้ำเหรอ
yes
น่าจะอยู่กลางน้ำแล้วมันบอกว่าเราต้องดำน้ำนิดนึง
ใช่แล้วลุง
นี่ไงจริงด้วยมันอยู่ข้างล่าง
ลางขนาดไหน
เดี๋ยวก็รู้
เออ
ทำไมพูดให้ดูน่ากลัวจังเลยขา
เดี๋ยวก็รู้
19 บาทขอบคุณครับโอเคเตรียมตัว
รู้แบบรอเรือด้วย
รุ
ก็รอเรือก็รอเรือไง
ไหนอะ
จริงด้วยมันอยู่เนี่ยมันอยู่ข้างล่างแล้วเราต้องดำน้ำลงมามันจะมีทางเข้า
นี่ไง ลิงนั่งอยู่ในเรือ
ลิงว่ายน้ำไม่ค่อยเป็น
เขามีแต่เรือเขามีแต่เรือเขามีแต่เรือนั่งอยู่ในลิง
เอ
<laughs> เรือนั่งอยู่ในลิงมันเป็นยังไงวะ
อ บ่ายกูเลยจะงี้เอา
รอเรือเป็นรอเรือ
ติดอะไร
รอลิงเป็น
ลิงดูดมา
รอลิง <laughs> ริงโดดน้ำ
อ๋ออันนี้
อันนี้ลิงดำน้ำ
อืม
ค่อยๆว่ายตามมา
แล้วดำแดดได้ไหมอะ
แล้วก็ว่าแม่งมืดจังลืมเปิดไฟฉาย
เข้ามาทุกคน
กำลังไปทุกคน ลิงหมายเลขหนึ่งกำลังไปทุกคน
อ้าวกระโดดไปกระโดดมาคืออะไรวะ
เร็วๆครับ มันคืออีสปอร์ตเอ้ยไม่ใช่
โอ้ยโอ้โหก็ไม่เท่าไหร่ที่ว่า
ใช่ไม่เท่าไหร่
เอ อ
ลิงอัปเกรดด้วยลิงดำน้ำนาน
ลำน้ำนั้น
นี่เหรอป้อม
ดำน้ำนาน
ทำงาน
ปราการ
มาแล้วครับเอาโหนดถีบไปได้
ในเวลาสู้กับไอไลท์แล้วมั้ง
ยัง
Jade's being held hostage at the museum.
มิวเซียม
มิวเซียม
ที่มันอยู่ในนมอะ
แสดงว่ามิวไม่ดีแล้วเนี่ย เพราะว่า museum
อย่าครบนะ
<laughs>
โอ้มีทางล้ำต่ออะ โอ้ขอโทษ
โอ้ถ้าเมื่อกี้ทุกคนถ้าทุกคนเงียบแล้วเราคุยเรื่องอื่นกันเลยฮามาก
เออ
ไม่น่าเล่นต่อด้วย
บาร์ museum
เฮ้ยมีปลาด้วย
ใช่ปลาหยุด
ใช่
เออ
เฮ้ย
นี่ทำไมปลามันสีเขียวเขียวเขียวชมพูข้างหน้า
ไปหมดแก๊ง ขอไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วเพราะว่า
ถามหน่อยครับ
เขาไม่ได้เป็นนยแล้ว
เออ
ยังอยู่ได้ได้
แต่เขาไม่เป็นอะไรไม่รู้ที่ใหญ่กว่าเดิมอะได้ข่าว
ทำไมผมเจอปลาหน้าตาแปลกอะทุกคน เนี่ยปลาเขียวชมพูข้างหน้าผมเนี่ย
ไม่ได้ติดตามเลยอะ
ได้ข่าวว่าสิบเป็นคนแต่งตั้งเองด้วย
อืมเราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า
ซึนะไง
อ๋อตอนแรกไม่ไปแล้วพอมีคำว่า10มาเนี่ย <laughs> กูว่าไปแน่ๆ
ที่สิบไง สำหรับซึนะโยชิ
ไป อ๋อ เขาไม่ได้ตีกับสันสัตว์อยู่
ใช่ใช่ยังไม่ได้ตี
ต้องส่งต้องส่งเทพเจ้าซีซาร์ไปแล้ว
<laughs> โอ้ยน้ำมีศพยังกล้าลืมตาได้น้ำกันได้ไงวะเนี่ย
นั่นแหละสิจริงๆน้ำมันไม่ปนเปื้อนเลยหรือไงเนี่ย
สกปรก
ไหนเข้าไปดมสูดเลือดดิ
ไม่ไม่ไม่
แต่จริงนะเรื่องบรรยากาศใต้น้ำอะต้องให้ Dying Light เลยนะรู้สึกมันเป็นเกมที่ทำใต้น้ำได้รู้สึกกับถึงบรรยากาศใต้น้ำจริง
เอออย่าเว้นไก่เกมหนึ่ง
ๆเกมอะไรอะเพราะเราลงน้ำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ <laughs> ลง
<laughs>
ลงมุกกูตายเลย
GTA นะ GTA ภาคซิตี้นะ
ไว้ไวซิตี้ <laughs> ปักเสือฮาวาย
ไม่ไม่ ไอ้นี่ไงพี่
เนี่ยตกน้ำแล้วตายรั่ว
ไอ้เดอแลนด์2อ่ะมันโดดน้ำปุ๊บเรียบร้อยตาย
แต่ภารกิจแต่ Leading Line นี่ถ้าเราทำนี่ มึงยังมองกูเป็นคนอยู่ปะวะ
ให้ลุงสปีดด้วยลุงสปีด
โอ้ยนี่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 
ไม่แล้วไม่แล้วเรียบร้อย
เฮ้ย
นี่นี่
ขึ้นไหนขึ้นไหน
ไปทางไหนอะ
โอ้ยนี่นี่นี่
อ๋อขึ้นข้างบนนี้
ขึ้นมาคาเห็น
แล้วถ้าไม่ขึ้นไม่ขึ้นได้ไหม
อ๋อ ก็ตายไงพี่
เนี่ยพี่ก็อยู่อย่างนี้ไปเลย
ไม่ขึ้นน่ะไม่อยากขึ้นผมอยากอยู่ตรงนี้ตลอดไป
อ่ะแล้วแต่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  แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
<laughs> ผมอยากอยู่ตรงนี้ตลอดไปผมไม่ขึ้นได้ไหมอะ
พี่ พี่ก็อยู่ตรงนั้นไปเลย
เป็นคนหรือนางเงือกวะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยล่วง
โอ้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 ปวดหัวปวดหัวเออ
ปวด
ลงก็เริ่มใหม่
ปวดหัวปวดหัวอะไรขึ้นมาก่อนแถวบ้านให้พี่
<laughs> สวัสดีครับ
นะครับ
นี่ทักทาย
สวัสดีครับ
อุ้ยเกือบ
เฮ้ย
โต
ได้ยินว่าไง
I'm in.
เข้ามาแล้วโอ้เหือ
You really suck at pep talks, Troy.
ไม่ไง ลงไปนี่หว่า ใช่ปะ
ตรงนี้มีอะไรไหม
ต้องไปทางไหนวะ
อุ้ย
เขาอวยพรให้เราโชคดีอ่ะ
นี่ตามมาตามมาทางนี้ ใช่แต่เคบอกว่าคนนี่มันคนที่มันอวยพรเลยไม่ได้ไม่เก่ง
อืม สวัสดี
<laughs> อวยพรไม่เก่งงั้นเปลี่ยนมาเป็นอวยคมแทนไหม <laughs>
<laughs>
เตือนจังเลย
มันจะแปลก
ใจเย็น
Oh, shit.
เมื่อลิงตัวผู้สี่ตัวด้วยกันนะครับปัญหาก็จะคือ
เออ
อุ้ย
ใครจะอวยคมใคร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
เออตายเลยเหรอ
ปืนไง
ระวังภูมิ
ไปลงด้วยลงกำลังฆ่ามันอยู่เออ
ตายไปหมด
ผมยิงมันอยู่ยุง
ผมต้องถือปืนเลยนะ
ยิงมันอยู่ยุง
อยู่
<laughs>
ใช่ ยิงยุงมันอยู่ ผมยิงด้วยธนูไง ขอธนูคืน
กระสุนไม้กรวก
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนระเบิด
เบิร์ดใครวะเนี่ย
เอา
โทษพี่โทษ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 
อ๋อ
เมียร่วงเลยอะ
โอ้พี่ภูมิปาระเบิดอะไรเนี้ยโดนใจน้องชะมัดเลย
<laughs>
คิวคิวให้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 
จ้าจ้า
ขอ
ขอโทษจ้าเมื่อกี้
ขอ ขออีกสักทีได้ปะขออีกสักทีได้ปะดูไม่ทัน
เฮ้ยใครปาขวานมา
เก็บแม่งเลยแย่งแม่ง
อุ้ยปืน
หยิบไม่ได้ หยิบขวานไม่ได้ไอ้คาวหยิบไปแล้ว
แย่งแม่ง
โอ้โหข้างในรู
เอ้าลุง
สองตัว
แล้วพวกเสด็จพี่ๆตรงไหนกันวะเนี่ย
ซ้ายขวาเลย ต้องกระโดดมาตรงมันจะมี
เออไป
อุ้ยทัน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 
หินอยู่อะเปล่าหินหนีบอะ
เออกินฮะ
น่าสนใจ
นั่นแหละเดินมา
หินหีบ
หินหนีบ
ชีวิตนี้อยากจะลองโดนหนีบแบบนั้นสักครั้งเหมือนกันนะ
เฮ้ย
หีบหนี <laughs>
เออ ปวดหัว
อุ้ยส่งพลังส่งพลัง
แรง
โอ้
เฮ้ยอะไรเอ้า
เออ หัวนั่นไงปวดหัวจริงๆ
แปลงร่าง
วิญญาณร้ายกายล่าง
กายล่างเรา
กำลังจะกลายร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
ไม่มีใครยับยั้งเราได้ใช่
อังกอร์
เสมือนท้องฟ้าวิปริต
มาเธอดิเคนมาเลย
ขวานฟ้าหน้าดำ
จะรอนายจะไปต่อไม่ได้หรอกนะ
โอ้โห เด็กๆจะรู้จักไหมเนี่ย
โซฟาเลยไปปิดแปรปวนทันใด
เจ้าขุนทองมาแล้ว
วิปริต
ปังปอน
มังกร เอา
เปียงปังสว่างสวายกางเกงในลายคิตตี้
อังอังอัง
มังกรเฮ้
มีของมาก มีดไม่ต้องใช้แล้วโว้ย
ปืนดีกว่านี่มันยุคไหนแล้ว ใครเขาจะมีดไปสู้กับปืนบ้าหรือเปล่าเกมนี้แหละ
เออ
<laughs>
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอเคตรงนี้เคลียร์
อุ้ยคอฟดิวตี้
ใช่คอดูตี้
โอ้ยเจ็บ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 
เปลี่ยนจาก dying light เป็น
Advanced Warfare
Call of Duty แล้วครับตอนนี้
ใช่ครับ Advanced Warfare ทุกคน
เราจะหมดแล้วเรียกหน่อยเคน มาที่เคน
ครับ
พยายามให้มากกว่านี้ ถ้ามาช้าไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
มึงอะ มึงอะอยู่ไหน เออ
โอ้โหต้องผ่าผีขนาดนี้เลยเหรอ
เจอ
ไหนอะลุง
น่าต้องปีนลง
เนี่ย
โอ้โห
ผมว่าผมว่าปีนได้นี่ปีนอย่างนี้ปีนอย่างนี้
โอ้โห
ปีนได้เหรอ อ๋อปีนได้
เรามาอย่างนี้มาอย่างนี้ใช่ใช่ เราจะลองสู้ดู
ไปลองยิงธนูระเบิดไปดูดิ
นี่ โอ้โหมันแทบไม่เข้าเลย
มันไม่ให้ยิงหรือเปล่า
ใช่มันไม่ต้องให้ยิง
ใช่ใช่
เราไปได้
โอ้โหตกกระตก
นานเกือบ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 
เดี๋ยวตกกับกูร้องแน่เลยเอ้าเดี๋ยวต้อง
โดนหลอก
ฮะ
วิ่งฝ่าไปจริงๆอะ
โดนหลอกโดนหลอก
นี่นี่ทีนี้
นู่นนู่นนู่น ปุ๊บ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  ปุ๊บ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 
แล้วมันอึดจังวะ
นั่นดิใส่
ใส่เซ็
ตัวมันเท่า
เกาะ
ตพันปะ
ไหร่ครับทำไมแต่
อะไรวะ
อืม
<laughs> ใส่เซ็ตพัน
เกาะพันป่าวะเนี่ย
เกาะพันเกาะพัน
เออ
เชี่ย
ใส่เกราะมา
โดนโดน assault rifle สองสามกระบอกรุมยิงไม่เป็นไรได้ไงวะ
<chuckles>
อย่าบอกนะต้องเคลียร์
เฮ้ยตรงนี้เรา
อู
ทาง
้
ตรงนี้ต้องฆ่าใช่
เกาะพันเกาะหมื่น
เกราะเพชรเจ็ดสี
วันนี้เจ็ดแสง
ใช่
โอ้มันตายแล้ว
เอาชัวร์ไง นี่ไงยังไม่หมดข้างหลัง
อือหือ
เจ็บค่ะ
ยิงแม่งเดี๋ยวละ
เฮ้ยมามีต้มมา
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ไม่รักไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ใช่ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน
ทำไม
อย่าลองครับแต่ติดลิขสิทธิ์
นี่
โอ้ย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 
<laughs> ไม่จบเพลงไม่จบเพลง
ยังไงอ่ะ
ไป
<coughs>
ต้องฆ่าให้หมดยังเหลืออีกเหรอ
อย่างนี้เหรอ
อืมนี่
มันกดยิง
หมดแล้วมั้ง
โอ้โอ้โอ้
ค้างไม่ได้เหรอ
โอ้
นี่ไงนี่ไงไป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 ละ
มาช่วยเหลือเจด
มันไปทางนี้เหรอผม
ใช่ ใช่ใช่ทีนี้
อ๋อ หาละ
ไงเจด
ยิงไวกว่านี้ได้เลย
<coughs>
Oh shit.
เจ๊
สวัสดีผู้สาว
มาทำอะไรกับเธอเนี่ย
ฉันขอปอมๆเธอหน่อย
ฉันไม่เป็นไรเคน มาทำอะไรบางอย่างฉันแล้วก็โยนฉันมาที่นี่
เดี๋ยวลงมา ไปเอาอะไรมากินก่อน
แต่คอกันนะ
โอ้เออ
ไม่เป็นไร คิดว่าเป็นทางที่หลวงไม่ใช่เหรอ นครฉันนะเคน ฉันจะจะบอกฉัน จะไปเติมเอเนมีอะไรอะ เกี่ยวกับหมอเข้มเดนด้วย ถ้าจะเป็นอ๋อฉันเป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้ ตอนนี้ฉันมีงานวิจัยของดรเซเลแล้ว GIE ก็จะใช้งานพวกมัน ตอนนี้พวกแกอะก็ไปแค่ของไร้ประโยชน์แล้วตอนนี้ มีดไป
เออ
อย่าบอกนะมันปล่อยซอมบี้เข้ามา
ใช่ใช่ใช่ เอา
แข่งขันอะไรอะ
อะไร
โอ้ยเอ้า
ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโว้ย
นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ย
จะตาย
โอ้
คิดว่าเป็นการออกกำลังกายกัน ลงข้างหลัง
อืม วู้ฮู้
เฮ้ยใครยิงใครกระโดดมาวะ
โอ้ย ตีตีฟันสับแหลกสับแหลกสับแหลก เฮ้ยเจดเข้ามาช่วยเราสู้ด้วย
แต่ชุบลุงไม่ได้ เอาว่ามันแข่งเหรอ อ้าวทำไมมันฉันได้6อ่ะ โอ้ได้แต้มขึ้น
ลาดไง <laughs> ลาด
เอ้า น้ำไปไหนวะตะกี้หยิบไปแล้วก็ลืมเอา
เอา
เจ็ด
ขึ้นมา
เจ็บปะเนี่ยแต่ทำไมถูกกัดไม่ใช่เหรอทำไมเชิญได้ไปเลยเชิญไปเลย แต่ขอพักก่อน
เฮ้ยโดนกัดจริงด้วย
ได้นะเจด แต่ว่าก็เคนเธอถูกกัดมาหลายชั่วโมงก่อน แต่เธอคงไม่อยากจะบอกนาย มันกัดขาฉัน เธอนายไม่ต้องรู้ได้อีกครั้งนะ นายต้องรู้ตัวเองเคนเขาเรื่องของนายอ่ะ เอา มังปอกของนายกำลังจะกลายร่างแต่นายก็เหมือนกัน ใครกันที่จะได้แอติซินไป ใครแน่นอนที่ดูต่อในการต่อสู้ครั้งนี้เพื่อแย่งมัน ทั้งหมดก็แล้วแต่นายนะเครน
ฉีดให้แม่งก่อน
เจ็ด มานี่ ต้องฉีดไม่ ฟังฉัน ทำไม่เป็นไรแต่เธอต้องใช้มันเดี๋ยวนี้ ขอจานทำไมมาถึงเวลามาถึง นายต้องจัดการฉันไม่ สัญญาเจ็ดฉันสามารถโอ้ยกูจะกลายร่างเหมือนกัน
เฮ้ยยายอีนี่มันจะฉีดอีนี่มันจะแอบมาฉีดเรา
เออ เอวิทิกเกอร์
อะไรเนี่ย เอาเจ็ด
เอาเราเป็นซอมบี้เหรอ
ใช่เราจะกลายร่างเราเหมือนโดนเราเหมือนอาการกำเริบมาหลายรอบแล้ว ได้ยินไหมเคน เจดอยู่ไหนเจดเดินตามกันมาปะเนี่ยโอ้ยโดนตามกันมาด้วย
จริงๆลุงว่าไอ้เฮียนี่มันอยู่เฉยๆอยู่ตรงเจดแหละแต่เราหลอนแล้วปะ
ได้ยินไหมเคน อ่ะแล้วฉันเอาไปไหนเนี่ย เอา
มันน่าจะหลอนแล้วตอนเนี้ยตัวเราอะ
ใช่
เคน
แต่จริงๆแล้วมันนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
เคนได้ยินเปล่า
ตรงประตูปะเนี่ยมาตรงประตูแล้วทุกคน นี่ไงกด F เพื่อเปิดเนี่ย
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
กด E เพื่อเปิด
กด E เพื่อเปิด
อะไรวะเนี่ย
กด
เจดอยู่ไหนเฮ้ยมันห้องเดิมนี่ใช่ไหม
กด F พอ ใช่วนห้องเดิม
ใช่ หนูว่าตอนนี้มันนั่งอยู่ตรงเจดนั่นแหละ
รอบ
แต่ตัวเรามันกำลังจะแปลงร่างเลยมาอีก
เฮ้ย
อุ้ยนี่มัน
จริง
เฮ้ยทุกคนมาเร็ว
ฉันรู้ว่าเธอพยายามจะช่วยฉันแต่ไม่ทุกคนหรอกที่จะได้รับในสิ่งที่เจ็บที่นายทำ
เฮ้ยอะไรอะ
เรากำลังกลายเป็นซอมบี้
แต่มันสายไปแล้วสำหรับตอนนี้
ว้ายล่วง
สายไปแล้วสำหรับฉัน
<laughs> อุ้ยเสียงเด็กร้องเพลงลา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 
อ้าวตก
<laughs>
<laughs>
ตั้งแต่ฉันโทษเธอเรื่องอาเมียตายฉันก็อยากจะฆ่านายมาโดยตลอด
อ้าวอีดอก
ต้องไปทางไหนวะเนี่ย
สมควรแล้วที่โดนมาเยอะ แต่ฉันเข้าใจแล้ว
เอ้า เขายังไม่ร่วง
มันคือ เป็นเวลาของอาเมีย มันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องตาย เรามาตัดพ้อเลยตอนนี้
เอ้าร่วง
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้
ตั้งนานไม่ร่วงใช่
โอ้ลายตา
โดดขึ้นไปเขา
ชีวิตคนมันสั้นเคน นายไปเสพไม่ได้หรอกมันนี่ประโยชน์
ไม่ได้ยินเสียงเด็กด้วย
หมีพอดี
ต้องปีนนี่ไป ล่วงตามชาวบ้านเขาเลย
<chuckles> ต้องปีนที่ไปไม่นะล่วง <chuckles>
เออ
ล่วงคนละหนึ่งตก
ไปไงวะเนี่ยอ่ะ
นี่ปะนี่ปะตรงนี้ปะตรงนี้ปะ
กระโดดเหรอ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่
<laughs> โดดแม่ง
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
<laughs>
เอาเราแมงมาผิดทาง
ลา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 
เฮ้ยใครอะ ซอมบี้มาเรียนเหรอ
เอ้าโลกอีกแล้ว มันวิ่งไม่ออกวะมันเป็นไรวะ
ใช่เราวิ่งไม่ออก
มันไม่วิ่ง มันไม่วิ่งลุงไม่ให้วิ่ง
ซอมบี้เรียนหนังสือนี่หว่าเนี่ย
เรามาถึงนี่ แล้วเราก็จะตาย แล้วเราก็ไม่มีทางทำอะไรเพื่อสามารถแก้ไขมันได้
อุ้ย
เฮ้ยสวัสดี
หัวหลุดไปแล้วนะเจด
เรากำลังจะกลายร่างเป็น
ไอรอนแมน
คนหน้าตาดี เอาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอะไรอะ
เอ้านี่มันเบคเคนไง
ทำไมอยู่ดี
เหมือนเราเห็นภาพจิตสุดท้ายอะตอนนี้เข้าใจไหม
อืม
อ๋อ
ทางเดียวที่จะไปได้ มันคือระหว่างอะไรอะ
มาปฏิเจต
ไม่ใช่เรากลายร่างมาสู้กับเจดอยู่อะตอนเนี้ย
นั่นสิ อะไรเคนช่วยคนพวกนี้ พวกเขาไม่ควร อาเมีย ไปแล้วตอนนี้เขาก็ตาย ชีวิตของลิคิมก็ดำเนินแล้วตอนนี้เขาก็ตายเหมือนกัน จะพูดทำไม ถ้ารักษาชีวิตฉันเพื่อช่วยเมือง Harran ได้ก็ นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันต้องทำ
นี่มันโอลิอัพปะเนี่ย
ใช่โอลิอัพ
น่าจะ
เนี่ยโอลิอัพมันโอลิอัพมันอาจจะกันไปก็ได้เอาอะไรอะ
ลายหิมปะ
บนลาฮิม
นี่ โอ้ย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 
โอ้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 
รอกันด้วยสิอย่าวิ่งฉันไม่เห็น cutscene อะไรเลยเมื่อกี้
<laughs>
ต้องไปไหนนะอุ้ยต้องโดดต้องเกาะไอ้นี่ไปนะทุกคน นี่
ฉันถามจริง
นายไปทาง
ใช่
เอาไปฉันได้หรอเคน
เรื่องจริง
ๆเฮ้ยเอ้าล่วง
คนรีอัพเข้ามาว่ะ
ฉันถูกเก็บมันนี้
ต้องไปทางไหน
หมอไม่คิดว่าฉันอ่ะจะรอดชีวิตด้วยซ้ำ
อ๋อ
premature แปลว่าอะไรอ่ะอ๋อกำหนดเกิดก่อนกำหนด แต่ฉัน
อืม
สู้แล้วก็สู้ต่อไป
มีสลิง
ฉันกลายเป็นคนเก่ง กลายเป็นแมงป่องพิษ
อ้าวกดอีกทีนึงแม่งกระโดดลงเลย
เพื่อจะทิ้งบางสิ่งไว้บนโลกใบนี้ นั่นก็คือ
อืม
มันถึงเวลาของฉันแล้วเคน นายต้องปล่อยฉันไป ตอนให้ฉันช่วยนาย เออให้ฉันช่วยนายดีกว่า นี่ไง
เกลียดกันเป็นซอมบี้ไปแล้ว
เจ้าเถอะไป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 อย่าทำอย่างนี้
ทีบทีบทีบ เอา
เอ้า
โอ้ไปไปไปตัวที ไม่ตั้งใจ
One of us has to live, Kyle.
คนอื่นกับเราต้องรอดใคร จำได้ไหมที่สัญญากันไว้ ทั้งหมดนี้ คือสิ่งที่นายเลือกกันเหรอ โคตรน่าผิดหวังเลยว่ะเคน เฮ้ยมึงอะ ลงไปฆ่ามันซะ
โอ้มาแล้วทีมงานคุณภาพ
มาเต็มเลย แก๊งแบงเอ้ยไม่ใช่
ทีมงานเก็บขยะ
เฮ้ยมันถืออันนี้ด้วยมาเชเต้
ใจเย็น
มาเชตี้
เออเก่งแน่นอนเนี่ยพวกนี้ถือมาเชเต้เก่งแน่
อย่างเจอลูกตะกั่ว
เออ
แต่กูมีปืนว่ะ
นี่
เฮ้ย
นี่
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 เฮ้ย
นี่
นี่อันหนึ่ง
เอ้ยเอ้ย
หนึ่งลุมสี่
โอ้โห
มึงรู้สิ
เล่นคนเดียวเลยอะเนี่ย
หนึ่งลุมสี่
ไปเล่นคนเดียวเลย
ต่อยต่อย
โอ้
ต่อย ต่อย
มันจะกลายร่างแล้วเปล่า
อะไรไม่รู้แต่ผมดูตูด
เห็นแล้วดูทรง
นั่นไง
ว่าแล้ว
อ้าว
นั่นแหละ คือสิ่งที่เป็นไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า ไม่ถูกกินก็ถูกกิน
เว้ยล็อกแมน นั่นมันล็อกแมนนี่
มีซอมบี้แล้ว
เจ็ด ไหวเปล่า ไหวเปล่าเจ็ด ไหวเปล่าสี่สี่เลยนะ
จะบอกว่ามันจะกัดมือแล้วด้วย
โทษทีแล้ว
บายเจ็ด
แล้วก่อนนะเจดโอ้ยตายเหมือนเลฮิมเลยแล้วเราก็หักคอเลฮิมไปที
โอ้
เออ
อุตส่าห์มาช่วยตั้งนาน
ตายหมด
มาเพื่ออะไรเนี่ยเปล่าประโยชน์
นึกว่าแบบลุมต้องสู้เจ็ดเป็นบอสเอาไม่ใช่เหรอหักกรึบ
ไอ้เหี้ยไปฆ่ามาสิวะน่ะ เออยืนงงอะไรวะ
อืม จริง
เอาจริงมันเอาปืนน่ะยิงทีเดียวก็จบแล้ว
เล่นมันเล่นตัวไง
จะให้เอามีดลงมาฆ่าทำไมวะ
ตาย จริงๆมันก็ลงมาสิวะ
ไปพวก ไปพวกเราล้างแค้น
ไป
หยิบมีดขึ้นหยิบมีดขึ้นมา
ผมหยิบปืนเลย
มาดิไอ้แก
แค้นไม่สนะแสดงว่าแค้น
นี่
เดี๋ยวนะ
ไม่สะอาดต้อง
มาดิ
ไหนมีดวะ
ล้างแค้น
โอ้ยแม่งถีบ
ดี ดีดีดีลุมลุมลุม
ถีบคืนด้วยมาดิ
เฮ้ยมันมีอะไรอะ
ลุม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 
โหล่วง
มันไม่ให้หยิบอันอื่นมาใช้อะนอกจาก
ลุมลุม
อาฮี
มีด
ใช่ใช่
อาฮีโอ้ยโอ้ยมันถีบด้วยเออ
อืม
มาดิมาดิ
ช่วยลุงด้วยลุงร่วง
อะไรแล้ว ไม่รู้เลยไอ้หนู
<laughs>
แป๊บหนึ่งลุง
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
กำลังโดนลุมอยู่
อย่ามาเลิกไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลุงขอฟันด้วย
โอ้ยโดนถีบ
อืม
อืม
ด้วย
อืมอืม
อืม
เออเก่งแค่ไหนก็โดนส้นตีน
อืมอืม
มาดิมึง
เออ
โดนลุมโดนลุม
Look at that.
โดนเลยสิ
Jade lost her life for this thing.
เจ ต้องอาทิตย์ที่มาทิ้งก็เพื่อสิ่งนี้
It's just lying on the floor.
ไอ้สิ่งที่วางอยู่ตรงเนี้ย อะไรอะไร
นั่นแน่
นะ
นั่นแน่
เหลี่ยม เหลี่ยมหนา เตอะ
This Rice must have dropped it when he was trying not to get shot, huh?
เว้ยเลย นี่มันแค่ตัวอย่างที่มันเลยพวกนั้นไปไหน
แกรับสายเปล่าเนี่ย
ไปตายสักเคน ว้าวตาเฮียรู้ไหม นายนี่มันเละมากที่ดีนะ ดูดิ แผลขนาดนี้จะรอดได้ยังไง งั้นก็ฆ่าซะสิมาฉันจะไม่ฆ่า ฉันจะปล่อยให้นายทรมาน ในสิ่งที่นายควรสมควรจะได้รับเอา แล้วทำไมไม่ปล่อยซะล่ะ ก็เพราะกลัวว่าปล่อยไปแล้วมึงไม่ตายไงเลย
อ่ะสุดท้ายก็ฆ่าอยู่ดีป่าวะ
เอาก็ปล่อยจะปล่อยอะแต่กลัวปล่อยไปแล้วไม่ตายไง
อ๋อ